มาจ้าพี่น้องจ้ามากินตำถั่วกับสาวโคราชตำถั่วยั่วๆเลยจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้พบกับสาวโคราชสวีเดนสาวโคราชกินแซ่บตามเคยได้อจ้าเด้อวันนี้สาวโคราชพามากินตำถั่วพ่อพี่น้องแกล้มปลาหมึกพ่อพี่น้องจ๋าผักชะอมของสาวโคราชหอมๆพ่อพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ แล้วก็แกมดอกแค สลัด มาเด้อจ้าเด้อพ่อพี่น้องขนมจีนก็ลวกใหม่ๆเลยจ้ะ เส้น <laughs> ลวกมาใหม่ๆเลยพ่อพี่น้อง นี่จ้ะ หล่นเข้าไปในแก้วน้ำหวานแล้วพ่อพี่น้อง นี่ เทน้ำปลา มาร้องรำทำเพลงแล้วจ้ะมาเด้อมากินกับสาวโคราช พ่อพี่น้อง น้ำลายไหลเผ็ดๆตำถั่วพ่อพี่น้องจ๋าตำถั่วสาวโคราช ได้ถั่วมากำหนึ่งพ่อพี่น้องจ๋า มาจ้ะจวดๆ ดอกแค มาเด้อจ้ะเด้อ มีหมึกทอดด้วยค่ะพี่น้อง หมึกแห้งทอด ทอดกรอบๆค่ะพี่น้อง ชะอม อยู่ได้2 อาทิตย์เด้อค่ะพี่น้อง ถือว่าทนมากอ่ะ ห่อไว้อย่างดีพ่อพี่น้องเอ้ย ซื้อตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว ขนมจีน เผ็ดแซ่บนัวคือเก่า ชะอมก้านแข็ง <laughs> กินทั้งก้านพ่อพี่น้อง ยังอ่อนอยู่พ่อพี่น้อง ถ้าแก่เคี่ยวไม่ไหว <laughs> มาดูจะเริ่มกินสาวโคราชเนี่ย มีหมึกทอดด้วย ชะอมนี่ยังหอมสดอยู่ค่ะพี่น้อง 2 อาทิตย์ถือว่าทนอยู่จ้ะ ห่อเอาไว้ <laughs> กลัวเน่า ไม่มีมะเขือเหลืองไม่มีมะกอกกันนึกเอาพี่น้องไม่ได้ไปตลาด นัวมาก ลูกชายเคาะบ้าน เพื่อน มันเริ่มอยู่ข้างนอกพ่อพี่น้อง เพื่อนมาเคาะหา คู่แฝดข้างบนก็ไม่ได้ไปโรงเรียน เขาครูก็ฝาก หนังสือมาให้
Is it yellow? It's not
แฝดหญิงแฝดชายไม่สบายข้างบน ไปโรงเรียนเดียวกันกับวิลเลียม อยู่บ้านเดียวกัน <laughs> หมายถึงว่า เป็นเพื่อนบ้านด้วยกันพ่อพี่น้อง ก็เลยครูเขาก็เลยฝาก หนังสือมาให้คู่แฝด <laughs> วันนี้เผ็ดกำลังพอดีพ่อพี่น้อง พริก23เม็ด <laughs> กำลังพอดีเลย อากาศหนาวกับมืดเร็ว บ่ายสองบ่ายสามนี่ มืดแล้วพ่อพี่น้อง บ่ายสามนี่ เหมือน 5-6 โมงเย็นอะ บ่ายสองบ่ายสามสวีเดน ตอนนี้ก็ประมาณ ไม่อยากกินหมดเลยพ่อพี่น้อง ผักหอม ชะอมหอม กินไม่สุภาพขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ แซ่บ น้ำนี่เข้มข้นนัวมาก น้ำปลาร้า สามีก็หิวข้าว <laughs> ไม่กล้าเดินเข้ามาในครัวอาย ขี้อายพ่อพี่น้อง สาวโคราชก็ขอจวดๆ เด้อจ้ะ น้ำองุ่น แก้เผ็ดไปพี่น้อง น้ำองุ่น <laughs> หวานจ่วยๆ พี่น้อง ลำยองจ้ะพ่อพี่น้อง กินแล้วไม่ได้เดือดร้อนใครเนาะ <laughs> มีงานมีเงินพ่อพี่น้องมีความสุข มีงานมีเงินอยากกินอะไรกิน อยากทำอะไรทำเลย <laughs> สาวโคราชเนี่ย ซื้อแต่ของกินพ่อพี่น้อง หมึกกระโดด มาแล้วลูกชายหล่า <laughs> เมื่อกี้เพื่อน อันนี้ลูกชาย มาละ
Hej mamma!
อ๋อล้างมือยังลูก ลืมเหรอ
Är det där man lägger
กับแก้มหลังไมค์
Ja, vi hade en boll med sig.
สำหรับคลิปนี้สาวโคราชขอลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีไม่ใช่ทุกท่านจ้า